ครับก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะสรุปทริปวันนี้นะครับ ที่ผมเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ คือ เริ่มออกเดินทางจากPEA อยุธยานะครับ ก็ แบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับผมชาร์จด้วย DC ไปนะครับ อันนี้คือ Accumulate นะครับ วิ่งไปที่ บางจากนครสวรรค์นะครับ ซึ่งมีสถานีของ B Charge เป็น AC อยู่นะครับ วันนี้เนี่ยก็สิริ รวมระยะทางที่ผมวิ่งไปทั้งหมดเนี่ย 350 กิโลนะครับ ซึ่ง ผมมีการชาร์จทั้งหมดเนี่ย ไป3รอบนะครับ รวมรอบนี้ด้วย รอบแรกเนี่ย ผมชาร์จให้เต็มก่อนที่ PEA อยุธยานะครับ ก็ชาร์จด้วย DC 100% เลยนะครับ เสร็จแล้วเดินทางไปถึง B Charge นะครับ ที่บางจากเนี่ย ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยแบตเตอรี่นะ จาก 100%เนี่ยมันจะเหลือ 50% นะครับ ก็ ระยะทางประมาณสัก 175 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้ผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเศษๆนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จาก 50 เป็น 70 นะครับ ความเร็วเฉลี่ยที่ใช้ประมาณ 80-90 แล้วก็อาจจะมี 100 ช่วงแซงนะ อันนี้คือขาไปนะครับ ส่วนขากลับเนี่ย กลับมาที่ PEA อยุธยานะครับ ผมจะใช้ความเร็วไม่สูงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่กังวลเรื่องแบตเตอรี่ว่ามันจะหมดนะครับ ตอนนั้น ใช้ความเร็วประมาณ 85 มี 80 บ้าง แล้วก็ 90 ไม่ถึง 90อะครับ คือเฉลี่ยประมาณ 85 อะไรอย่างเงี้ย โดยใช้ Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control ซึ่งตอนนี้กลับมาเมื่อกี้นะครับ แบตเตอรี่มันเหลือประมาณ 13% นะครับ ตอนนี้ผมมาใช้ DC Fast Charge อีกรอบที่ PEA อยุธยาเนาะ นะครับ ซึ่งการทดลองเนี้ยผม จะทดลองให้ดูว่า สมมุติว่าเราจะต้องเดินทางจากตรงเนี้ยจากกรุงเทพก็ได้ครับ เราควรจะมีสถานีในการชาร์จ กี่ที่เนาะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็น แผนที่ กลุ่มรถไฟฟ้าเขาใช้กันโดยเฉพาะ MG เนี่ย ด้วยความที่ MG มันวิ่งได้ประมาณ 300 กิโลเมตรนะครับ เขาก็จะชาร์จจากกรุงเทพหรือละแวกกรุงเทพเนี่ยให้มันเต็มเนาะ เสร็จแล้วก็เดินทางกัน แล้วก็ไปชาร์จที่ B Charge นครสวรรค์นะครับ แล้วก็มุ่งตรงไปที่ตากเพื่อไปนอนที่ตาก 1 คืนนะครับ แต่กรณีเนี้ย ระยะทางที่ผมใช้เนี่ยก็คือPEA อยุธยาเนี่ยไปที่ B Charge นครสวรรค์กลับมาที่ อยุธยาอีกรอบเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับการที่เดินทางมุ่งตรงสู่ตากนะครับ ซึ่ง แสดงให้เห็นแล้วว่า ถ้าคุณชาร์จที่ B Charge ให้ได้เปอร์เซ็นต์สักประมาณ 70% เนี่ยมันเดินทางถึงนะครับ แต่ว่าก็อาจจะลุ้นๆหน่อยนะครับ ทางที่ดีเนี่ย คุณควรจะชาร์จที่บีชาร์จนครสวรรค์นะประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ให้ได้ 80% ก็อาจจะอุ่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับ หรือ ถ้ารอได้ก็เต็ม100ก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ อาจจะแบ่งนะครับ ก็คือชาร์จที่ บางจากนครสวรรค์รอบนึงนะครับ แล้วก็ ไปชาร์จที่ศิลาแลงคอฟฟี่ของกำแพงเพชรรอบนึง เสร็จแล้วก็มุ่งตรงไปที่ตาก ซึ่งที่ตากเนี่ยเราก็ไปชาร์จ ข้ามคืนได้เลยนะครับ ก็คือเรานอนที่โรงแรมริเวอร์ไซด์ตากนะครับ ก็จะ เป็นการเดินทางวันแรกนะ ส่วนวันถัดไปเนี่ยนะครับ ก็พอไฟฟ้าเราเต็มแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถเดินทางสู่เชียงใหม่ได้นะครับ โดยที่ ไฟมันน่าจะไปหมดประมาณแถวๆเชียงใหม่เลยครับ คือ ก็ควรจะไปหา DC Fast Charge ที่เชียงใหม่อีกรอบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปให้ฟังว่า ผลการทดสอบนะครับว่า ถ้าเราเดินทางเนี่ย กรุงเทพนะครับ ไปที่ตากนะครับ เอารูทแรกหรือเส้นทางเดินรถแรกเนี่ย นะครับ มันจะใช้พลังงานประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ